สวัสดีครับคุณผู้ชมกำลังอยู่กับ Max Car หนึ่งหกแปด นะครับวันนี้เป็น อี พี พิเศษตอนแล้วกันนะเพราะว่ามีชาว biker หลายคนก็ถามมานะครับว่า ผมใช้ตัวเนี้ย เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ มาแล้วเนี่ยคือหลายคนเคยดูคลิปแล้วนะเคยดูคลิปตอนที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับว่ารถมันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ นะอันนี้เป็นการใช้งานจริงแล้วนะผมใช้มาทั้งหมดประมาณ เจ็ดพัน โลนะครับแล้วก็มีมีทริปไกลสุด ที่ได้ไปก็คือ เอ่อเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับไปแม่ฮ่องสอนไปทุ่งบัวตองไปบ้านรักไทย ขี่ไปกลับเนี่ยเป็นระยะทาง สองพัน กิโลเมตรนะครับแล้วก็ สิ่งที่ผม เปลี่ยนมาแล้วของรถคันนี้นะเปลี่ยนจากของเดิมนะเป็นของแต่งมีอะไรบ้างแล้วก็ทำไมต้องเปลี่ยนมันมีชอบอะไรไม่ชอบอะไรทำไมต้องเปลี่ยนนะครับวันนี้ผมจะมาบอกกันแล้วผมจะบอกกันว่าไอ้ที่ผมขี่ไปเนี่ยไปที่ แม่ฮ่องสอนไปกลับกรุงเทพเนี่ยประมาณ สองพัน โลแล้วกันนะครับ หมดค่าน้ำมันไปประมาณ สามพัน บาทคุณผู้ชมเฉลี่ยก็ โลละบาทห้านะครับแต่ว่าผมใช้ เก้าสิบห้า นะถ้าใช้ อี ยี่สิบ อาจจะถูกกว่านั้นแต่ว่าผมใช้ เก้าสิบห้า ตลอดทั้งทริปนะครับเนาะก็จะพามาดูนะหลักๆผมบอกก่อนว่ารถคันนี้ ที่ผมทำมานะครับ จะเป็นในส่วนของตัวช่วงล่างนะครับช่วงล่างทำมาก่อนนะนะครับเพราะว่าช่วงล่างเดิมผมขี่ได้พันโลนะครับคือหลายคนอ่ะบอกว่าพอนะแต่ว่าผมบอกเลยว่าผมไม่พอนะครับคือมันมีอาการที่มันย้วยคุณผู้ชมมันขับไปแล้วมันเวลามันโยกหลุมเนี่ยแล้วมันเด้ง มันเด้งหลายจังหวะนะครับทำให้เรารู้สึกไม่โอเคก็เลยไปทำที่พี่แจ็คนะเขาอยู่ที่สุขุมวิทนะครับลองทักไปถามเขาได้นะครับชื่อแจ็คนะก็ทำ เอ ดี วี อย่างเดียวเลยนะผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นลองไปที่เขาเนี่ยนะเขาบอกไปที่แจ็คจบแน่นอนนะครับก็เลยไปที่พี่เขานะครับซึ่ง feeling เนี่ยผมบอกเลยว่า feeling นะ ใครเจอผมมาลองขับรถผมได้นะครับคือมัน ถ้าถ้าเป็นรถกระบะเนี่ยต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็น Raptor แล้วนะรถเดิมมันคืออาจจะเป็นพวก รถกระบะทั่วไปใช่ป่ะแต่นี่คือกลายเป็น Raptor แล้วลูดอะไรเนี่ยนิ่มตลอดทางนะเดินทางไม่มีแบบ ตึงๆตั้งๆไม่มีนะครับเป็นออกเป็นแบบนุ่มๆไปเลยนุ่มๆแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เด้งไม่ได้โยนไม่ได้ย้วย ในเรื่องของสรีระท่านั่งนะครับอันนี้ก็จะมี บางคนก็จะมีปัญหาอยู่นะครับอันนี้ผมทำขาตั้งคู่แล้วคือคือรถผมเนี่ยทำโช้คมาแล้วด้วยความที่ว่าช่วงล่างมันก็จะสูงขึ้นคุณผู้ชมนะทีเนี้ยเวลาผมขี่ยืนพื้นที่ไปเนี่ยผมขี่ยืนพื้นน่ะผมรู้สึกว่าความเร็วที่มันดีที่สุดนะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบกำลังดียืนพื้นประมาณนี้เพราะถ้าเกินกว่านี้ผมเคยลองขี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะรถมันส่ายมากนะครับอาจจะด้วยความที่ว่ารถมันไม่ได้เป็นรถที่แบบทำมาให้เราขับขี่ได้ไวนะครับและอีกอย่างหนึ่งปัญหาคือท่านั่งอ่ะมัน fix เกินไปคือคือมันมีท่านี้อ่ะท่าขาประมาณนี้นะครับกับอีกอย่างหนึ่งคือขี่แบบผ่อนคลายเลยทำขามานี่ชิวๆนะครับแต่ที่ผมอยากได้คือต้องไปติดเพิ่มก็คือในส่วนของตัวตัวบันไดตรงนี้นะถ้ามีตรงนี้เนี่ยผมผมรู้สึกว่าอาจจะขี่แล้วแบบ ดูแบบอ่าทำให้เรากระชับตัวมากขึ้นแล้วก็ยืนขี่เวลายืนยืนขี่มันค่อนข้างจะโอเคนะครับ
ให้ดูนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือเปลี่ยนโช้คมาแล้วนะครับ เปลี่ยนโช้คมาเรียบร้อยแล้วนะ มันจะเป็นโช้คของ เออ ผมจำไม่ได้ว่าเป็นของอะไรนะ นะครับ แต่ว่าโอเคเลยแหละนะครับ โอเคเลยสำหรับโช้คชุดตัวนี้นะที่ทำมาจากร้าน
พี่แจ็คนะครับเราจะเห็นว่า ผมทำในส่วนของตัวโช้คหน้านะก็คือเปลี่ยนพวกน้ำมันโช้คเซตโช้คหน้าใหม่มันก็เลยขี่ได้แบบ smooth นั่นเองนะครับส่วนบางโซ่เดิมผมถอดทิ้งไปแล้วนะครับเพราะว่ามันทำให้ผมเนี่ยล้างโซ่ลำบากนะโซ่ค่อนข้างเละเทะเลยตอนนี้นะครับเพิ่งกลับทริปมานะครับ นะในส่วนแรกเลยนะนะครับ เรื่องของไฟเนี่ยถ้าไฟหน้าเดิมของรุ่นนี้ถ้าสมมุติเราเทียบกับพวกพวกฟอร์ซ่านะสมมุตินะเทียบกับฟอร์ซ่านะ ผมว่าไฟหน้าเดิมมันสว่างนะ สว่างแต่ว่า สว่างไม่พอนะครับก็เลยต้อง ไปติดในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมาซึ่งตัดตัดหมอกเนี่ยผมดูมาหลายค่ายมากนะครับสุดท้ายก็คือมาซื้อตัวนี้ตัวนี้มันเป็นของของเปียคือมันเป็นไฟสีเหลืองกับไฟขาวผสมกันนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับนะ นะเดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดูนะครับ นะผมเปิดเนี่ยอันนี้คือสวิตช์สวิตช์ไฟนะ สลับถ้าเปิดแรกๆมันจะเป็นสีขาวนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดเป็นขาวเหลืองให้ดูนะครับ เนี่ยถ้าเราดูนะเห็นไหมมันจะเป็นขาวข้างบนนะครับ ขาวข้างบนแล้วก็เหลืองอยู่ด้านล่างนะจะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่ง ผมถ่ายอยู่เงี้ยนะขี่กลางคืนผมว่ามันผมบอกเลยว่ามันไม่แยงตานะเพราะว่าผมเคยใช้ไฟแบบมามาหมดแล้วนะทั้งไฟจีนไฟอะไรเงี้ยนะราคาแบบถูกๆนะครับอันนี้ก็เลยลองลองของเปียดูอ่ะในขออนุญาตปิดไฟก่อนนะครับ ก็ หลักๆอ่ะ ก็จะประมาณนี้แบบบางคนเนี่ยเขาจะติดในส่วนของตัวที่มันเป็นตัว อ่า การล้มขึ้นมาข้างบนนะครับแต่ว่าผมผมแค่ไม่ค่อยชอบเฉยคือมันดูเทอะทะเพราะว่าผมใช้งานเป็น daily use ด้วยไงก็คือขี่ในเมืองนะครับเราวิ่งในเมืองเป็นหลักนะคุณผู้ชม คือวิ่งไปทำงานที่ฟอร์ดเกษตรเนี่ยก็ใช้มอเตอร์ไซค์เพราะไม่ค่อยใช้รถยนต์มันติด นะครับอ่าอีกเรื่องนึงไอ้เรื่องชิวเนี่ยชิวเนี่ยผมก็คือไปเปลี่ยนมาเป็นของยี่ห้ออะไรนะ ยี่ห้อ พี ยู ไอ จี อ่ะนะแพงเหมือนกันนะ นะชิว แบบ ดูกระจอกกระจอกอย่างเงี้ยนะครับ นะ หกพันนะจำไม่ผิดนะ หกพัน กว่าบาทนะครับ เออแล้วก็มันก็ไม่ได้ ใหญ่หรืออะไรไปกว่าชิวเดิมหรอกนะนะครับก็คือผมอยากให้มันเป็นสีดำไม่เฉยแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากนะครับทีนี้มาดูเรื่องของเบรกกันหน่อยนะครับ เบรกเนี่ยเบรกเดิมเนี่ยเอาจริงๆนะเบรกเดิมเนี่ยผมไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบมันเลยนะทั้งไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรืออะไรถ้าจะเห็น ข้างในเดี๋ยวเดี๋ยวจะซูมให้ดู นะผมไปเปลี่ยนผ้าเบรกมานะครับเป็นผ้าเบรกของตัว เบมโบเนี่ย มันจะเป็นสีแดงๆเงี้ยนะครับคุณผู้ชมถ้าเห็นปะผมเปลี่ยนผ้าเบรกของ Brembo มานะครับเป็นเกรดอะไร Sinter อะไรไม่รู้อะนะแต่ผมว่าดีคือเบรกเบรกอยู่เลยนะเบรกดีกว่าเดิมนะครับส่วนยางนะยางเดิมผมใช้ได้ ห้าพัน โลนะผมบอกเลยว่า ห้าพัน โลเนี่ย ก็ถือว่ามันก็โอเคนะในส่วนหนึ่งแต่มันมีจังหวะนึงที่ผมเคยลื่นลื่นแต่ไม่ล้มอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าไม่เอาแล้วนะแล้วไปจับยางเดิมมันดูแบบ อ่ามันเริ่มแข็งๆแล้วนะ ห้าพัน โลผมก็เลยเปลี่ยนเลยนะครับเห็นบางคนเขาใช้เป็นหมื่นใช้เป็นอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลย เปลี่ยนไปเลยนะครับเป็น Pirelli ตัว เอส ที อาร์ นะครับมันจะเป็นยางเหมือนแบบทรงอย่างเงี้ย แต่ผมบอกเลยนะว่าผมก็ไม่มีความไว้ใจกับไอ้ยางอย่างงี้ตอนแรกอะนะแต่พอขี่แรกๆมันพับโค้งไวมากนะครับเหมือนจะล้มเลยนะล่าสุดไปลอง test ที่แม่ฮ่องสอนอะไรพวกนี้มาก็ถือว่าผ่านนะ นะถือว่าผ่านนะครับคือเช็ดเช็ดเช็ดเข่าเช็ดพื้นได้เลยอะ งงเหมือนกันนะ เออหนึบมากแต่ว่าน่าใช้ได้น้อยครับเพราะว่าน่าใช้ได้แค่ประมาณ หมื่นถึงหมื่นห้าพันโลก็ควรจะเปลี่ยนแล้วเนาะตกกิโลละบาทแล้วกันนะค่าใช้ยางนะครับก็เป็นเปลี่ยนกันไปเนาะนะการล้มนะก็ใส่มาเป็นของ เอส อาร์ ซี นะ เอส อาร์ ซี นะใส่เพื่อการล้มมาแหละแล้วก็เพื่อติดไฟว่าล้อผมมันเป็นสีแดงๆอย่างนี้นะครับมันคืออะไรนะมันคือไอ้ฝุ่นจากผ้าเบรกอะนะฝุ่นจากผ้าเบรกจริงๆนะผ้าเบรกนั่นแหละนะเนี่ยเป็นฝุ่นจากผ้าเบรกนะติดลงมาเป็นสีแดงๆอย่างนี้คือเบรกดีมากนะผมไปแม่ฮ่องสอนไปเขาไปอะไรเงี้ยเบรกดีนะเบรกอยู่เบรกหนึบเลยนะครับก็ก็ค่อนข้างดีกับเบรกเดิมก็เลยตอนแรกจะเปลี่ยน Brembo แต่ว่า อ่าลองใส่นี้ดูก่อนนะครับใส่ดูก็ตอบโจทย์นะนะครับอนาคตเปลี่ยนแน่นอนนะครับอีกเรื่องนึงที่ต้องใส่ก็คือพวกกาดหม้อน้ำเห็นปะกาดหม้อน้ำเนี่ยก็ต้องใส่นะนะครับใส่แล้วก็อันนี้เปลี่ยนแตรมาเปลี่ยนแตรนะครับจะเห็นว่ามีกล้องนะอันนี้เดี๋ยวให้ดูเป็นกล้องกับจอจอที่ผมติดเพิ่มเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับจะมีจอเป็นดู Navigator ดู จี พี เอส อะไรพวกนี้นะครับ นะส่วน ในส่วนของตัว อ่ะ ของแต่งกันก่อนนะอันนี้ยังไม่ได้ไปข้อดีข้อเสียนะของแต่งก็ อ่ะเรื่องของจอนะไอตัวนี้เป็นจอที่ผม ติดตั้งเพิ่มนะก็คือมันจะสามารถดู จี พี เอส ได้คือลิงก์กับมือถือเราอะ ลิงก์กับมือถือนะครับ นะตอนนี้มีปัญหาอยู่ชิกีนะเดี๋ยวผมจะเอาไปเคลมเพราะว่าเสียงมัน เสียงมันไม่ดีมันมันอัดเสียงมาแล้วเสียงมันแบบแตกๆอ่ะ นะน่าจะมีปัญหาเรื่องลำโพงนะครับแต่เขาก็เคลมให้นะอันนี้มันก็จะขึ้นเป็นเป็น Apple CarPlay Android Auto ของเรานะครับใช้เป็นทัชสกรีนได้หรือว่าจะดูเป็นวิดีโอได้เนี่ยตอนนี้เป็นวิดีโอบันทึกอยู่แบบไหนแล้วก็เนี่ยว่าถ้ามันเชื่อมมือถือแล้วแล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับก็จะมีเบอร์โทรเบอร์โทรอะไรเงี้ยเราสามารถกดโทรได้หมดนะตอนขับรถอยู่ดู Navigator ดูแผนที่อะไรพวกนี้ดูได้นะครับดูได้หมดเลย นะซึ่งมันโอเคเวลาขี่ทางไกลเราไม่ต้องคือเมื่อก่อนมันอยู่ตรงนี้ผมไม่ชอบต้องต้องเงยหน้าดูบ่อยเออก้มหน้าดูบ่อยนี่คืออยู่บนนี้ก็ขี่ตรงๆแล้วก็มองข้างบนเลยนะครับส่วนนี้เป็น ตัวติด เสียบชาร์จโทรศัพท์นะชาร์จโทรศัพท์นะครับ เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ ส่วนเนี้ยก็ติดไว้เท่ๆเฉยนะไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็เลยไม่ได้เอาออกก็คือก็ใช้จอเนี่ยมันจะบอกแล้วว่าเนี่ยเราขับรถไปกี่กิโลวันนี้วันนี้อะไรเงี้ยครับจะขึ้นประมาณนี้นะครับอ่ะมาดูกันบ้างนะอีกเรื่องนึงที่ผมไม่ชอบเหมือนกันนะ ในเรื่องของตัวปุ่ม เราสังเกตดูนะปุ่มเนี่ย นะ คือจะบอกว่า มันมัน มันมันมันขี่เนี่ยแต่ผมเริ่มชินกับเกียร์มันนะนี่คือวิธีเข้าเกียร์นะครับเข้าเกียร์ลบเกียร์บวกคือผมไปเมื่อวานไปแม่ฮ่องสอนนะได้ใช้ตลอดนะลบบวก change เกียร์นะครับแต่การเลือกเปลี่ยนโหมดอะนะกับแต่เนี่ยมันค่อนข้างจะใกล้เกินไปนะถ้าถ้าคนที่ยังใช้ไม่ชินนะจะแปลกๆมือนะครับจะแปลกๆมือนะ นะเรื่องที่ชอบก็จะมีเรื่องของเบรกมือนะครับที่เขามีมาให้เบรกมือตัวนี้ผมว่าโอเคเวลาไปจอดในที่ชันๆแล้วผมไปภูเขาอะไรเงี้ยมันโอเคนะครับ สิ่งที่ไม่ชอบที่สุดเลยคือเลยว่าน้ำมันนะนี่ เปิดน้ำมันมานะถังมันมีแค่น่าจะจำไม่ผิดน่าจะ สิบหรือสิบสามลิตรผมจำไม่ได้นะครับแต่คือหมดไวมากนะขี่แป๊บเดียวแม่งเติมอีกแล้วแป๊บเดียวเติมแป๊บเดียวเติมนะครับน่าเบื่อ นะ คือถังมันเล็กเกินนะ ถังมันเล็กเกินนะครับ อีกเรื่องนึงก็เบาะเบาะก็ ใส่อะไรคือใส่ได้ไม่เยอะมันไม่ไม่ลึกไม่ใหญ่เหมือนพวกฟอร์ซ่านะนะครับก็เลยต้องไปติดในส่วนของตัว rack ด้านท้ายมานะครับอันนี้ให้ดูนะอันนี้ไม่ใช่ rack rack แท้นะคุณผู้ชม นะเป็น rack งานเทียบนะ rack เทียบนะราคาก็ประมาณ เจ็ดแปดพันนะนะครับเพราะถ้า rack แท้มันจะราคาอยู่ประมาณ เห็นในขายในกลุ่มนะประมาณหมื่นหมื่นแปด นะหมื่นแปดนะครับ หมื่นแปดแต่เมื่อวานน่ะเอาผมไปทริปสี่ห้าวันก่อนน่ะผมไปมา บรรทุกของนะยี่สิบกิโลนะครับ สบายครับนะไม่เห็นจะหักไม่เห็นอะไรเลยก็ใช้ได้นะใช้ได้นะครับสำหรับ rack เทียบนะเขาเรียก rack งานเทียบนะครับ อ่าแล้วทีนี้ปกติมันจะมีบังโซ่บริเวณนี้นะครับบังโซ่บริเวณนี้อันนี้ผมถอดออกนะครับบังโซ่นะเพราะว่ามันล้างทำความสะอาดยากนะครับเราก็เลย ให้มัน โล่งๆไปเปื่อยไปเลยแล้วผมมาทำความสะอาดง่ายดีนะครับอ่าแล้วยางเนี่ยนะผมจะบอกว่าไอ Pirelli ตัวเนี้ย มันเป็นยางที่แปลกประหลาดมากคุณผู้ชม คือเขาบอกว่ามันใช้ได้น้อยนะประมาณสักสักหมื่นโลหมื่นห้าพันโลก็ต้องเปลี่ยนแล้วแหละก็ก็ประมาณนั้นแหละครับก็ต้องเปลี่ยนยางแล้วแหละนะครับแต่เนี้ยผมชอบที่ว่าเอ้ยมันมันมันหนึบมากเลยอะนะคือยางมันด้วยความที่ยางมันเป็นเหมือนยางออฟโรดป่ะ นะครับ เออเป็นเหมือนยางออฟโรดแต่ ขอโทษนะเข้าโค้งนี่บอกเลยว่าเข่าเช็ดพื้นได้อะนะครับเออ ผมงงมาก เนี่ย เข้าโค้งเข่าเช็ดพื้นได้เลย นะครับ นะ Pirelli เอส ที อาร์ นะเขาว่ามันเป็นยางที่มันได้รางวัลอะไรไม่รู้อะนะครับ ก็โอเคนะโอเคเลยนะครับ นะสำหรับยาง Pirelli เอส ที อาร์ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็
อ่าท่อนี่ผมไม่ได้เปลี่ยนนะเพราะผมไม่ชอบท่อดังผมรำคาญผมเคยขี่พวกบิ๊กไบค์มาก่อนแล้วผมหนวกหูผมก็เลยเปลี่ยนแค่คอนะเปลี่ยนแค่คอชื่อเขาชื่อ Facebook สอง สองอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะสั่งเข้ามา สองพัน กว่าบาทนะครับก็รู้สึกบิดติดมือขึ้นนะนะครับสำหรับตัวคอท่อนะครับเนี่ยคร่าวๆก็ประมาณนี้คุณผู้ชมนะครับก็มาเล่าสู่กันฟังนะเผื่อใครที่ยังอยากได้อยู่แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งอัตราเร่งอัตราเร่งเนี่ยถ้าซ้อนสองคนเนี่ยนะผมผมรู้สึกว่าผมไม่จบนะนะครับผมรู้สึกว่าผมไม่จบนะครับคือเอ่อมันมันควรจะทำได้ดีกว่านี้ในความรู้สึกผมนะเพราะถ้าเคยขี่พวกใครเคยขี่พวก Versys หกห้าศูนย์มาคนละเรื่องอะนะแรง torque มันนะเอออันนี้ผมว่ามัน torque มันยังดูน้อยกว่าพวก Versys นะอาจจะด้วยเป็นระบบเกียร์ ดี ซี ที ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ผมเนี่ยบอกเลยว่าอนาคตเนี่ยผมไปตัวพันแน่นอนนะอาจจะเป็นพวก จี เอส นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะแต่ก็ขี่ดีนะหลักๆก็ขี่ดีก็คือใช้ daily use ได้เนาะถ้าเป็น จี เอส จะมาใช้ daily use ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะขี่ในเมืองมุดไปมุดมานี่ยังพอมุดในเมืองได้นะครับ
โอเคก็รีวิวจบกันไปแล้วนะครับสำหรับตัว X-ADV ที่ใช้งานมานะครับเดี๋ยวใช้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะว่ามันมีอะไรที่ต้องใช้งานอีกนะครับใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับเนาะก็แลกเปลี่ยนกันใช้งานกันนะครับผมขอบคุณครับ